โกเบนโกเอส4สภาพดีเก่าญี่ปุ่นมีใบอินวหยกับใบแจ้งจำหน่ายไม่เคยใช้ในไทยเครื่องดีเซลสีสูงแรงดีปั๊มดีปั๊มนิ้วคอนโทรลสั้นมีใบมีดดันแท็กเหล็กเทียบเท่า PC-60 ติดฟิล์มเก็บงานเรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งานราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา315,000บาทติดต่อได้ที่เบอร์084-333-8588ว่ามาดูรถได้ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการมีโลเคชันใน description ด้านล่างฝากกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ